บทที่209ผู้ร้ายตายไม่มีแผ่นดินฝัง ป้าคนที่ขายสาลืมสาลี่เอาไว้ในปากยังไม่กลืนลงไป นางตกใจเสียจนขาอ่อนแต่ก็กล่าวออกมาอย่างไม่กลัวตายว่าทำไมกันข้าไม่ได้บอกสักหน่อยว่าเป็นใครก็เพียงแค่กล่าวว่าชั่วช้า ต่ำต้อยผิดกฎหมายหรือแค่นี้ถ้าผิดแล้วก็เช่นนั้นจะให้เราใช้ชีวิตอยู่กันอย่างไร นางอารมณ์ไม่ดีทั้งๆที่เป็นสตรีเช่นเดียวกัน แต่เหตุใดเงชิงเฉินที่ชื่อเสียงสกปรกกลับมีชีวิตอยู่ได้อย่างหยิ่งผยองและตัวนางกลับต้องคอยทำงานบ้านงกๆถูกทั้งสามีกับบุตรชายรังเกียจรังแก ความยุติธรรมอยู่ที่ไหนกัน เฟิ่งชิงเฉินก็เพียงแค่มีชาติตระกูลที่สูงกว่าหากนางเกิดมาในชาติตระกูลเช่นนั้นคงจะสง่ามน่านับถือกว่าเฟิงชิงเฉินอย่างแน่นอน ป้าคนที่ขายสาลี่คิดถึงตรงนี้ก็โมโหหงุดหงิดยิ่งนัก แต่เมื่อเผชิญหน้ากับเฟิงชิงเฉินซึ่งยืนอยู่กับที่จับจ้องมองไปยังนางโดยไม่กล่าวสิ่งใดออกมาร่างของนางก็โซซัสโซเซแล้วล้มลงไปที่พื้นตะโกนออกมา ว่าแม่นางจวนใหญ่จะฆ่าคน แม่นางแห่งจวนมั่งคั่งจะฆ่าคนแล้ว โลกนี้ยังมีกฎหมายอยู่หรือไม่ฆ่าไม่อยากอยู่แล้วไม่อยากอยู่แล้ว เมื่อได้ยินน้ำเสียงร้องให้โหวกเวกโวยวายออกมาของป้าคนขายสาลี่คนที่มุงมองดูก็มากขึ้นแต่ละคนพากันชี้ไปที่เฟิงชิงเฉินแม้ว่าจะไม่กล้ากล่าวสิ่งใดออกมาเนื่องจากรัศมีอันแข็งแกร่งของนาง แต่ ดวงตาเหล่านั้นก็เต็มไปด้วยความดูถูก ท่านพี่เหตุใดเฟิงชิงเฉินจึงได้โชคดีและตายยากเช่นนี้แม้จะตกไปอยู่ในมือของหนานหลิงจินฝาน แต่ก็ยังสามารถกลับออกมาได้โดยไม่รับอันตรายใดในขณะเดียวกันณหอน้ำชาแห่งหนึ่ง ซีหลิง เหยาหวาและซีหลิงเทียนเหลยนั่งอยู่ที่นั่นมองดูฉากสนุก นั้นหลิงจินฝานยิงพยองคิดว่าตนเองเก่งเขาดูถูกสตรีเช่นเฟิงชิงเฉินว่าต่ำต้อยอ่อนได้การที่จะถูกนางจัดการก็เป็นเรื่องสมเหตุสมผลแล้ว แต่น่าเสียดายเหลือเกินที่ทายาทจูเซียงก็คงจะถูก ทำลายทิ้งแล้วแผนการของพวกเราก่อนหน้านี้จึงไม่อาจสำเร็จลงได้ซีหลิงเทียนเหลยจับจ้องไปที่เสื้อคลุมของเฟิงชิงเฉิน นั่นคือเสื้อผ้าของผู้ใด ท่านพี่คิดว่าในครั้งนี้เฟิงชิงเฉินจะถูกพวกเขาเอาเปรียบหรือไม่ซีหลิงเหยาหวาชี้ไปที่คนซื่อล้อมรอบเงชิงเฉินอยู่แล้วกล่าวอย่างสนุกสนาน ไม่หรอกเฟิงชิงเฉินไม่เคยยอมให้ผู้ใดเอาเปรียบ นางไม่ใช่คนที่มีชื่อเสียงบริสุทธิ์ผุผ่องจิตใจของนางไม่ได้อ่อนโยน ซีหลิงเทียนเหลยอยากจะเห็นเหลือเกินว่าเฟิงชิงเฉินจะจัดการกับชาวบ้านเหล่านี้ อย่างไร การสร้างปัญหากับชาวบ้านเหล่านี้ขึ้นไม่ใช่การกระทำที่ฉลาดนักซีหลิงเหยาหวารู้สึกดูถูกการกระทำเช่นนี้อันไม่เฉลียวฉลาดของเฟิงชิงเฉิน สถานการณ์เช่นนี้ไว้ที่หลังนางค่อยไปตามจัดการชาวบ้านเหล่านั้นก็ได้เหตุใดจึงต้องทำท่าทางเช่นนั้นออกมา เป็นจริงดังนั้นการทำให้ชาวบ้านแตกตื่นไม่ใช่ความคิดที่เฉลียวฉลาดแต่อย่าลืมไปว่าชาวบ้านธรรมดาจะไม่ทะเลาะกับขุนนางป้าคนขายสาลี่รังแกเงชิงเฉินเพียงเพราะนางไม่มีที่พึ่งใดหากเป็นคน อื่นล่ะก็คงจะไม่กล้าเอ่ยอะไรมากความแต่ว่าเฟิงชิงเฉินไร้ที่พึ่งพาจริงหรือ ต่อให้นางไร้ที่พึ่งพาจริงๆก็ไม่ควรจะถูกผู้ตายไปแล้วเช่นนี้ ทหารจู่ๆเฟิงชิงเฉินก็ตะโกนออกมาทำเอาป้าคนขายสาลี่ตกใจเสียจนเงียบเสียงลง ขอรับคุณหนูเฟิงทหารที่เฝ้าประตูยามรู้ดีว่าเมื่อคืนนี้ลั่วอ๋องและองค์ชายซุนอยู่เดินทางออกจากเมืองไปเพื่อตามหานาง ดังนั้นเขาจึงไม่กล้าจะรีรอ เฟิงชิงเฉินชี้ไปที่ป้าคนขายสาลี่แล้วกล่าวด้วยใบหน้าเคร่งชรึมว่าข้าสงสัยว่าคนคนนี้คือทายาทของจูเซียงจับนางมา ทายาทจูเซียงทหารชั้นผู้น้อยสูดลมหายใจเข้าแล้วมองเฟิงชิงเฉินด้วยแววตาที่เปลี่ยนไปทันที แม่นางเฟิงช่างน่ากลัวเหลือกินโทษฐานเช่นนี้เกรงว่าป้าคนขายสาลี่คงจะมีชีวิตต่อไปไม่ได้แล้ว ใช่เฟิงชิงเฉินพยักหน้า จะถูกใส่ร้ายหรือไม่ก็ไม่เกี่ยวข้องอันใดกับนางในเมื่อกล้าที่จะชี้จมูกด่านางก็ควรที่จะกล้ายอมรับถึงผลที่ตามมา เพราะความซวยล้วนออกมาจากปากของตนเอง เมื่อป้าคนขายสาลีได้ยินดังนั้นก็รีบหุบปากของตนลงทันใดก่อนจะได้สติกลับคืนมาแล้วรีบกระโดดลุกขึ้นจากพื้นพุ่งไปทางเฟิงชิงเฉินกลับถูกทหารเข้ามารั้งเอาไว้ป้าคนขายสาลีพยายามดิ้นรนแล้วอ้า ปากด่าว่านางผู้หญิงสารเลวเจ้าใส่ร้ายผู้บริสุทธิ์ เจ้ากล่าววาจาไร้สาระเจ้าตายไม่ดีแน่ ช่วยด้วยข้าถูกใส่ร้าย นายท่านข้าถูกใส่ร้ายสตรีคู่ไร้บิดามารดาคนนี้ใส่ร้ายป้ายสีข้า นายท่านเจ้ากะ นางผู้หญิงสารเลวผู้ต่ำต้อยมีหน้าเล่าที่บิดาของเจ้าตายอย่างไร้แผ่นดินกลบฝังเจ้าช่างโหดร้ายโหดเหี้ยมยิ่งนัก เจ้าใส่ร้ายป้ายสีข้าเช่นนี้ได้อย่างไร ป้าคนขายสาลี่คิดว่าตนเองนั้นบริสุทธิ์จึงไม่เกรงกลัวต่อการว่าโทษของเฟิงชิงเฉินและเอาแต่เอ่ยวาจาดุด่าคนที่ยืนมุงอยู่รอบๆพากันถอยหลังออกไป แม้ว่าพวกเขาก็เป็นชาวข้านธรรมดาเช่นกันแต่ไม่ได้โง่เขลาดุจเช่นสตรีผู้นี้พวกเขารู้ดีว่าการเข้าไปคล้องเกี่ยวกับคดีจูเซียนจะเป็นเช่นไร บริสุทธิ์หรือเมื่อเข้าไปในคุกแล้วไม่มีผู้ใดสนใจเจ้าหรอกว่าจะเป็นผู้บริสุทธิ์หรือไม่ ฮึฮึ เฟิงชิงเฉินหัวเราะออกมาอย่างเยือกเย็นคนที่โง่ง่าเช่นนี้มีชีวิตอยู่ไปก็ไร้ประโยชน์เฟิงชิงเฉินหลับตาลงเพื่อปกปิดความเยือกเย็นในดวงตาของตนยังมัวมึนงงทำอะไรเล่ายังไม่รีบเอาตัวไปอีก ขอรับเพียงแต่ว่าสตรีผู้นี้มองไปแล้วไม่ค่อยเหมือนทหารผู้น้อยตกตะลึง สตรีที่งี่เง่าป่านนี้จะไปเป็นทายาทของจูเซียงได้อย่างไร ไม่เหมือนหรือพวกเจ้าจับผู้ร้ายเพียงเพราะดูหน้าตาภายนอกงั้นหรือไรพวกเจ้าทำงานเช่นนี้กันหรือหากว่าสตรีนางนี้เป็นคนร้ายจริงๆเล่าความรับผิดชอบนี้พวกเจ้าจะรับได้หรือต่อให้ข้าผิดคนก็ ไม่ยอมปล่อยให้คนชั่วต้องลอยนวลหากพวกเจ้าไม่อาจทำงานนี้ได้ก็จงบอกไปยังองครักษ์เลือดข้าคิดว่าใต้เท้าลูกคงจะยินดีช่วยเหลือพวกเจ้ายิ่งนักเฟิงชิงเฉินหัวเราะเยาะออกมาด้วยความเยือกเย็น ค่ะขอรับทหารชั้นผู้น้อยรีบเข้ามาลากตัวนางออกไป ป้าคนนั้นได้แต่ส่งสายตาอันกระวนกระวายออกมาแล้วรีบกล่าวโวยวายว่าตนเป็นผู้บริสุทธิ์แต่กลับไม่มีใครสนใจนาง แม่นางเองข้าผิดไปแล้วข้าปากพล่อยไปเอง ท่านผู้มีจิตใจเมตตากรุณได้โปรดปล่อยข้าไปเถิดที่ข้านข้ายังมีพ่อแม่และบุตรต้องดูแลบัดนี้ป้าขายสาลี่เพิ่งจะได้สติกลับมาและลนลาน นางรีบร้องขอเฟิ่งชิงเฉินทันที นางไม่เข้าใจเอาเสียเลยว่านางทำผิดอะไรไปตามปกติแล้วนางก็มักจะเอ่ยปากด่าทอเพื่อนบ้านเช่นนี้เป็นประจำมีอยู่คราวหนึ่งที่นางด่าทอสตรีในตระกูลใหญ่ แม่นางผู้นั้นไม่อาจทนได้กับการด่าทอ ของนาง จึงได้แขวนคอตายและยังมีแม่นางอีกหลายคนที่ถูกนางด่าทอท้ายที่สุดถูกสามีของตนทุบตีทำร้ายร่างกาย แต่เหตุใดในวันนี้จึงไม่เหมือนเดิม เฟิงชิงเฉินหลับตาลงและไม่อยากจะฟังอีกต่อไป ทุกคนล้วนกล่าวว่าชาวบ้านเป็นผู้น่าสงสารที่สุดแต่ใครจะรู้เล่าว่าหนึ่งในพวกเขาเหล่านั้นก็ช่างน่ารังเกียจเหลือเกิน ป้าคนขายสาลี่เห็นว่าการร้องขอชีวิตเงชิงเฉินไม่เป็นผล นางจึงได้ตะโกนออกมาด้วยน้ำเสียงอันดังว่าแม่นางเฟอข้าถูกใส่ร้ายจริงๆแล้วมีคนให้เงินข้ากล่าวว่าให้ข้ารอเจ้าอยู่ที่นี่ เมื่อเห็นเจ้าก็ ให้เอ่ยปากด่าทอท่านขุนนางทั้งหลายได้โปรดข้าถูกใส่ร้ายได้โปรดช่วยเชื่อข้าเถิด มีคนจ้างวานนางจริงๆป้าคนขายสาลี่ถูกคนเอามืออุดปาไว้แล้วลากลงไปที่หน้าประตูเมืองจึงกลับคืนสู่ความสงบอีกครั้งเฟิงชิงเฉินลืมตาขึ้นแล้วมองไปทางฝูงชนพวกเจ้ามีสิ่งใดจะกล่าวอีกหรือไม่ ประโยคนี้ไม่ได้บ่งบอกถึงคำที่ถูกบังคับแต่ก็ไม่มีผู้ใดกล้าส่งเสียงออกมาทุกคนรู้สึกใจหายและรีบส่ายหน้าก่อนจะพากันถอยหลังออกไป หากไม่มีก็จงไสหัวไปเสีย ขอรับเจ้ากะ พวกเขาพากันถอยหนีอย่างรวดเร็ว เฟิ่งชิงเฉินสูดลมหายใจเข้าพยายามระงับความโกรธและความน้อยเนื้อต่ำใจนางเดินเข้าไปท่ามกลางการซุบซิบนินทาของชาวบ้านตรงไปยังจวนเพียง สมองของนางยังคงดังก้องด้วยประโยชน์ของป้าคนขายสาสีว่ามีคนให้เงินข้ามีคนให้ข้ามาด่าเจ้าที่นี่ ใครกันที่ต้องการบีบบังคับให้นางตายนางเป็นเพียงสตรีกำพร้าไปขัดหูขัดตาผู้ใดเล่าเหตุใดจึงอยากให้นางตายเช่นนี้ หนาวช่างหนาวเหลือเกินบัดนี้เป็นฤดูร้อนแล้วแต่เฟิงชิงเฉินกลับรู้สึกหนาวเข้ากระดูกดำเมืองหลวงแห่งนี้ราวกับปีศาจร้ายที่กัดกลืนกินร่างของผู้คน บทที่210พายุความลับของโจสิง อย่าว่าคนผู้นั้นเจ้าเป็นคนจัดการหรือซีหลิงเทียนเหลยเข้าใจว่าสตรีนางนั้นออกมาด่อทอเพียงเพราะเป็นนิสังคิดไม่ถึงว่าแท้จริงแล้วจะมีคนบงการ แต่จะว่าไปแล้วก็ใช่คนธรรมดาต่อให้จะตำหนิติเตียนออกมาสักสองสามประโยคก็คงไม่กล้ากล่าวอย่างไม่นั่งเช่นนี้ถึงอย่างไรเฟิงชิงเฉินก็นับว่าเป็นบุตรสาวในตระกูลขุนนาง ตอนนี้แม้จะตกต่ำ แต่ ก็ไม่ใช่คนที่ชาวบ้านธรรมดาจะรังแกกันได้ ไม่ใช่ค่ะแม้นางจะอยากทำเช่นนี้แต่ก็ไม่มีเวลาพอจะไปใส่ใจเรื่องเล็กๆน้อยๆอีกอย่างวิธีการต่ำช้าแบบนี้นางไม่สนใจจะใช้มัน แล้วใครกันที่เกลียดชังเฟิ่งชิงเฉินเพียงนี้หยิบอ้างเอาพ่อแม่ของนางมาด่าทอซีหลิงเทียนเหลยเชื่อว่าเหยาหวาไม่หลอกเขา คนโบราณค่อนข้างจะงมงายพวกเขาเชื่อว่าหากตายไปหากระดูกไม่เจอและไม่มีที่ฝังศพคนเหล่านี้เป็นคนชั่วและบังเอิญเหลือเกินที่บิดามารดาของเฟิงชิงเฉินตายอย่างไม่มีศพและไม่มีที่ฝัง ประโยค นี้ที่เมื่อด่าออกมาเห็นได้ชัดว่าเป็นสิ่งที่ทำให้ปวดหัวใจมากที่สุด โชคดีเหลือเกินที่เฟิ่งชิงเฉินไม่ได้เป็นคนดังนั้นไม่ฉะนั้นเรื่องในวันนี้ที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องใหญ่โตขึ้นมาผู้ที่สิ้นใจไปแล้วมีเกียรติที่สุดแม้แต่คนที่ตายไปแล้วยังถูกเอามากล่าวถึงเช่นนี้ผู้ที่บงการเรื่องนี้อยู่ ข้างหลังทำเกินไปแล้วจริงๆจะว่าไปแล้วผู้ที่บงการอยู่เบื้องหลังเรื่องนี้ต้องการให้เฟิงชิงเฉินไม่อักเจินเอือนได้ไปทั้งชีวิตหรือไม่อย่างนั้นเหตุใดจึงได้ใช้วิธีต่ำช้าแบบนี้ ซีหลิงเทียนเหลยสายหน้าไม่ยากจะไปสนใจเรื่องราวล็อกน้อยเหล่านี้อีกวันหลายวันประสูติของจักรพรรดิติงใกล้จะมาถึงแล้วสิ่งสำคัญในบัดนี้ของเขาก็คือจะแทรกตัวเข้าไปจับปลาตัวนี้ได้ อย่างไรในสายตาของซีหลิงเทียนเหลยราชวงศ์ตงหลิงเป็นเหมือนกับเนื้อก้อนโต เฟิ่งชิงเฉินเดินไปถึงที่จวนเฟิงมองเห็นประตูจวนที่เปลี่ยนเป็นบานใหม่ในใจนางก็รู้สึกซาบซึ้งขึ้นมา นี่คือบ้านของนาง เมื่อก้าวขาขึ้นไปที่บันไดตั้งใจจะเคาะไปที่ประตูแต่บังเอิญที่ประตูนั้นถูกเปิดออกเสียก่อน ผู้ที่เปิดประตูนั่นคือโจสิงเมื่อเห็นเขาโผล่ศีรษะออกมา อีกทั้งใต้ขอบตาดำคล้ำอย่างเห็นได้ชัดดูเหมือนว่าไม่ได้นอนมาทั้งคืนเมื่อพบว่าเป็นเฟิงฉิงเฉินที่เดินทางกลับมาเขาก็รู้สึกกระปรี้กระเปร่า แล้ว กล่าวด้วยความดีใจว่าท่านพี่กลับมาแล้วหรือกลับมาคนเดียวหรือพบอันตรายหรือไม่บาดเจ็บตรงไหนหรือเปล่า โจสิงเข้าไปลากเฟิงชิงเฉินเข้ามาด้วยน้ำเสียงดีอกดีใจ เฟิงชิงเฉินไม่ได้กล่าวสิ่งใดออกมาเพียงแค่ปล่อยให้โจสิงมองนางไปรอบๆเมื่อเห็นใบหน้าของโจสิงในใจของนางก็รู้สึกอึดอัด นานๆนางจะเป็นคนใจดีสักทีแต่คิดไม่ถึงว่าตนเองจะสร้างปัญหาให้แก่ตนเองได้เสียอย่างนั้นเมื่อคิดไปก็รู้สึกว่าไม่คุ้มค่าจึงได้หันหน้าหนีไปทางอื่นเฟิงชิงเฉินไม่มองหน้าโจสิง นางเดินตรงเข้าไปด้าน ใน โจสิงซุนซือสิงอยู่หรือไม่นางไม่ได้กลับมาทั้งคืนหากว่าลูกศิษย์ผู้นี้เดินทางกลับไปเสียแล้วก็คงจะใจจืดใจดำเหลือเกิน อยู่ท่านพี่ต้องการพบเขาหรือโจสิงรับรู้ได้ทันทีว่าท่าทางที่เฟิงชิงเฉินมีต่อเขาเปลี่ยนไปแต่ก็ไม่ได้ใส่ใจคิดว่าเป็นเพราะเฟิงชิงเฉินตื่นตระหนกตกใจกับเหตุการณ์เมื่อคืน จงไปสั่งให้เขารอข้าอยู่ที่กระท่อมไม้ร่างกายข้ามีบาดแผลการที่จะสลายก้อนเลือดวิธีรักษาแบบจีนเป็นวิธีที่ได้ผลดีที่สุด ท่านพี่ได้รับบาดเจ็บหรือบาดเจ็บที่ใดเหตุใดข้าจึงไม่เห็นโจสิงดูท่าทางเป็นกังวลอย่างไม่ได้เสแสร้งทำให้ในใจของเฟิงชิงเฉินผ่อนคลายลงไม่น้อย เดิมที่นางก็รู้ว่าโจสิงเป็นคนที่มีความลับและในตอนนั้นนางก็ได้บอกกับเขาไว้แล้วว่าเพียงแค่เขาไม่ทรยศต่อนางก็พอ แต่ถึงอย่างไรนางก็คิดไม่ถึงจริงๆว่าโจสิงจะมีความเกี่ยวข้องกับราชวงศ์หนานหลิง อาการบาดเจ็บเล็กน้อยเท่นั้นไม่ส่งผลกระทบใดเพียงให้ซุนซือสิงมาดูอาการให้ข้าก็พอแล้วให้สะใภ้เทียนำน้ำมาให้ข้าข้าต้องการชำระกายน้ำเสียงของเฟิ่งชิงเฉินดูผ่อนคลายลงไม่น้อย จึงทำให้ โจซิงมองไม่ออกถึงความผิดปกติไปของนางเลย โจสิงรีบเรียกคนใช้ให้ไปจัดการเฟิ่งชิงเฉินครู่นิดแล้วเสริมขึ้นอีกประโยคว่าโจสิงถ้ามีคนมาหาข้าให้บอกว่าข้าเหนื่อยล้ากำลังพักผ่อนไม่ต้องการพบผู้ใด โจสิงชะงักฝีเท้าลงชั่วครู่เขารู้ดีว่าเรื่องเมื่อคืนนี้คงมีใครบางคนจัดการวางแผนแน่แต่คิดไม่ถึงว่าในครั้งนี้จะทำให้เฟิงชิงเฉินโกรธได้ หากมีวันใดวันหนึ่งเฟิงชิงเฉินรู้เข้าว่าตนวางแผนจัดการนางเช่นกันแล้วนางจะเป็นเช่นวันนี้โกรธไม่ยอมพบหน้าเขาหรือไม่ โจสิงยกมือขึ้นกุมหน้าอกของตนแล้วรีบเดินทางจากไป เรื่องบางเรื่องเมื่อเริ่มต้นแล้วก็ไม่อาจหยุดลงได้อย่างน้อยการที่ทั้งสองได้พบกันก็ไม่ได้ตั้งใจวางแผนมาก่อน บทที่211ข่าวอื้อฉาวฝีมือของใคร พี่สาวของข้าพักผ่อนแล้ว ในตอนนี้นางไม่สะดวกที่พบแขก พรุ่งนี้ท่านค่อยมาใหม่เถอะโจสิงรู้สึกกลัดกลุ้มจนแทบทนไม่ไหว และหวังชีผู้นี้ไม่ใช่คนที่จะทนเข้าซีได้ง่ายๆข้าไม่ใช่แขกหวังซีหงุดหงิดมากเขากลายมาเป็นแขกของจวนเฟิ่งแห่งนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ ไม่ใช่แขกก็ไม่ได้เช่นกัน พี่สาวของข้าตอนนี้ไม่สะดวกที่จะออกมาพบเจอผู้อื่นจริงๆนางบาดเจ็บมากและตื่นตระหนก ร่างกายต้องการพักผ่อนโจสิงยืนยันออกมาองค์ชายเจ็ดของตระกูลหวังเป็น เหมือนคนไร้เหตุผลไปแล้ว โจสิงเลิกโกหกข้าได้แล้ว เจ้านำคำพูดแบบนี้มาหลอกตีตงหมิงแต่ใช้กับข้าไม่ได้ผลหรอก เจ้าคิดว่าข้ารู้จักเฟิงชิงเฉินเป็นครั้งแรกเหรอ บาดเจ็บทุกวันนี้คนที่จะทำร้ายนางได้มีเพียงไม่กี่คนเรื่องที่ถูกทำให้ตกใจกลัวนั้นยิ่งเป็นไปไม่ได้ นางเป็นคนประเภทที่ถูกทำให้ตกใจกลัวเพียงเล็กน้อยก็ไม่กล้าออกมาข้างนอกแบบนั้นที่ไหนกันเจ้าให้ ข้าได้พบกับนางเถอะข้ากังวลจริงๆหวังชีอยากที่จะพุ่งเข้าไปแต่ถูกโจสิงหยุดไว้ ข้าไม่ได้โกหกท่านจริงๆพี่สาวของข้านางนอนหลับไปแล้วจริงๆตอนที่นางกลับมาดูลำบากมาก ข้อร้องท่านอย่าไปรบกวนนางเลยโจสิงปวดหัวมาก แต่ก็ยังถือว่าโชคดีที่มีเพียงตีตงหมิงกับหวังชี ที่มานี่ ถ้าหากลัวอ๋องกับองค์ชายชุนหมูมาด้วยเขาคงห้ามเอาไว้ไม่ได้แน่นอนว่าคนที่ยึดมั่นตัวเองอย่างสองคนนั้นคงไม่มาที่นี่ง่ายๆหวังซีไม่เชื่อโจสิงเขาเหลือบมองไปเห็นซุนซือสิงเดินมาทางนี้พอดีและรีบถามว่าซือสิง อาจารย์ของเจ้าล่ะ อาจารย์ของข้าอยู่ที่จวนซุนซือสิงตกใจถอยกลับและตอบอย่างงุนงง หวังชีมองไปที่ซุนซือสิงที่หลบเลี่ยงเขาอย่างใจดำและหยุดชะงักคนผู้นี้โง่เกินไปแล้วไม่รู้ว่าเฟิงชิงเฉินพอใจอะไรในตัวของเจ้า หวังชีถามต่อไปอย่างอดทนข้ารู้แล้วว่าอาจารย์ของเจ้ากลับมาแล้ว ข้าหมายถึงว่าอาจารย์ของเจ้าตอนนี้เป็นอย่างไรสบายดีใช่ไหมออกมาพบข้าได้หรือไม่ โจสิงรีบขยิบตาให้ซุนซือสิงแต่น่าเสียดายที่ชุนซือสิงไม่เห็นมันเลย ทำให้โจสิงรู้สึกหนักใจมากแต่ไม่คาดคิดว่าคนโง่ผู้นี้จะพูดออกมาว่า หากองค์ชายเจ็ดอยากพบอาจารย์ของข้าคงจะต้องเป็นวันอื่นตอนนี้อาจารย์ของข้าไม่สะดวกที่จะพบใครนางต้องการพักผ่อน เมื่อเห็นคิ้วที่ขมวดของอาจารย์คงจะบาดเจ็บหนักซุนซือสิงรู้สึกกังละเล็กน้อยและเขายิ่งรู้สึกว่าโจสิงและหวังชีนั้นมีอะไรแปลกๆเขาจึงยิ่งไม่อยากที่จะยุ่งเกี่ยวกับสองคนนี้เมื่อได้บอกกับหวังซีไป แล้วก็รีบวิ่งออกไปโดยเร็ว นี่ เจ้าจะไปไหนหวังชีกลัดกลุ้มอย่างมาก ทำไมแต่ละคนถึงได้เป็นแบบนี้ อาจารย์บาดเจ็บข้าจะไปตามหมอมารักษานางซุนซือสิงไม่ได้มีอะไรปิดบังวิ่งไปหันกลับมาต่อไปเพราะเขาไม่ได้มองทางจึงสะดุดหินแล้วล้มลง ใบหน้าของโจสิงเปลี่ยนเป็นสีแดงอีกครั้งเขาลุกขึ้นอย่างรวดเร็วและไม่สนใจว่าการหกล้มจะเจ็บหรือไม่เขามองไปรอบๆอย่างรวดเร็วและพบว่าไม่มีใครเห็นจึงวิ่งต่อไป อะไรนะเฟิงชิงเฉินบาดเจ็บจริงๆเหรอ หวังชีถามโจสิงโจสิงพยักหน้าแต่ก็ไม่รู้ว่าอาการหนักแค่ไหนถึงกับต้องการหมอ ชายทั้งสองสบตากันแทบจะวิ่งออกไปยังกระท่อมพร้อมๆกันแต่กลับเห็นเฟิงชิงเฉินฟุบหลับอยู่บนโต๊ะ เมื่อเห็นเฟิงชิงเฉินขมวดคิ้วแค้มในขณะที่หลับอยู่หวังชีและโจสิงก็รู้สึกลำบากใจอยู่ครู่หนึ่ง นี่ต้องเหนื่อยมากขนาดไหนถึงกับฟุบหลับบนโต๊ะได้และต้องเป็นทุกข์มากขนาดไหนถึงกับขมวดคิ้วค้างไว้ อุ้มเธอไปนอนที่เตียงเธอแบบนี้คงเหนื่อยมากหวังชีก้าวออกไปข้างหน้าแต่ถูกโจสิงห้ามเอาไว้อย่าขยับสุ่มสี่สุ่มห้า นางรู้สึกตัวตื่นง่าย เจ้าก้าวเข้าไปนางก็รู้สึกตัวตื่นแล้ว วันนี้นางคงต้องเหนื่อย มากแน่ๆไม่เช่นนั้นนางคงจะตื่นตั้งแต่เราก้าวเข้ามาแล้ว โจสิงเป็นกังวลมากเมื่อเห็นที่ผมของเฟิ่งชิงฉินยังมีน้ำหยดลงมาและไม่รู้ว่านางจะเป็นหวัดเพราะเหตุนี้หรือไม่เห็นได้ชัดว่าเธอเองก็เป็นหมอแต่กลับไม่ดูแลตนเองจะทำให้คนอื่นๆสบายใจได้อย่างไร ช่างเธอออกไปกันก่อนดีกว่ารอให้หมอมาคงไม่เป็นอะไรแล้วล่ะ หวังชีมองอย่างลึกซึ้งพยักหน้าแล้วเดินออกไป เขาไม่รู้ว่าเมื่อคืนวันเกิดอะไรขึ้นกันแน่แต่เขารู้ว่าเมื่อคืนวันเฟิงชิงเฉินจะต้องเจอเรื่องไม่ดีมาแน่อย่าต้องพูดถึงที่หลับอยู่เลยแค่ไม่ได้รับความทุกข์ทรมานในตอนนี้ก็ถือว่าดีแล้ว องค์ชายสามแห่งหนานหลิงนั่นเป็นคนวิปริตชอบทรมานผู้คนแล้วยังมีผู้หญิงคนนั้นในตอนเช้าอีกหวังนึกขึ้นมาได้เตรียมตัวกลับไปนำคนผู้นั้นมาตรวจสอบให้ละเอียดว่าเป็นเพราะอะไรกันแน่ถึงได้ ใส่ร้ายป้ายสีเฟิงชิงเฉินแบบนั้น หวังช้อรอหมอให้ยาเฟิงชิงเฉินอยู่ที่จวนเงเมื่อรู้ว่าอาการไม่หนักมากจึงได้จากไปอาการบาดเจ็บของเฟิงชิงเฉินดูแล้วน่ากลัวแต่ความเป็นจริงแล้วไม่ได้ร้ายแรงแต่ด้วยการร้องขออย่างหนักแน่นของ ซุนซือสิงเฟิงชิงเฉินจึงพักรักษาตัวอยู่แต่ในบ้านช่วงเวลานี้จวนเฟิงไม่ได้เปิดประตูต้อนรับผู้ใด ไม่รู้ว่าเป็นคนของจวนเจิ้นกัวกงละมือไปแล้วหรือเป็นเพราะมีคอระออกมาพูดอะไรในภายหลังเรื่องที่จวนเฟิงถูรังแกจึงไม่เคยเกิดขึ้นอีกเลยทุกอย่างเรียบร้อยเหมือนทะเลที่คลื่นลมสงบและเฟิงชิงเฉิน นอก็ได้ฟื้นตัวอย่างสงบเช่นกัน ในช่วงเวลาดังกล่าวตีตงหมิงได้มาเยี่ยมอยู่ครั้งหนึ่งเฟิงชิงเฉินก็ปฏิบัติต่อเขาด้วยความสุภาพไม่ทำตัวสนิทสนมหรือเหินห่างเกินไปทำให้ตีตงหมิงลำบากใจแทบแผ่ท่านชื่อจื่อที่สง่ามาถึงที่จวนเฟิง ที่ภูพังแห่งนี้จะไม่ให้เฟิงชิงเฉินรู้สึกอึดอัดใจที่ได้รับการยกยอชื่นชมได้อย่างไร แต่จะว่าเป็นความผิดของเฟิงชิงเฉินเองก็ไม่ได้เพราะเมื่อคนในขั้นตงปฏิบัติต่อเขาที่เป็นแขกอย่างเกรงใจแล้วจะทำอย่างไรได้ เนื่องจากตงหลิงจือลั่วไม่ได้มาเยี่ยมเยียนเพียงแค่ส่งพ่อบ้านขอบจวนมาหาอยู่ครั้งหนึ่งพร้อมกับเครื่องปรุงยาอันล้ำค่าเฟิงชิงเฉินมีท่าทางที่ตกใจรู้สึกขอบคุณเป็นอย่างมากแต่ว่าของแบบนั้นก็ไม่ได้ ถูกรับไว้ ตงหลิงจือชุนก็ส่งคนมาพร้อมกับมอบยาเป็นของขวัญเช่นกันแต่ก็ไม่ได้ถูกรับไว้หลังจากนั้นตงหลิงจือชุนก็ได้มาเยี่ยมด้วยตนเองครั้งหนึ่งแต่ก็ไม่ได้พบเจอนาง เพราะในวันนั้นเฟิงชิงเฉินป่วยหนัก พอดีไม่สามารถออกมาเจอใครได้ หลังจากนั้นตงหลิงจือชุนก็ให้นางสนมในจวนมาเยี่ยม เมื่อมาก็ได้พบนางแต่ก็เป็นการทักทายกันเพียงผิวเผินเท่านั้น นางสนมไฟนั้นรู้ว่าตงหลิงจือชุนมีความประทับใจต่อเฟิงชิงเฉินและคำพูดก็จริงใจและตั้งใจที่จะสร้างความสัมพันธ์ที่ดีแต่ยิ่งทำให้เฟิงชิงเฉินรู้สึกรังเกียจมากจนนางแอบตัดสินใจว่าต่อจากนี้เธอจะ อยู่ห่างจากตงหลิงจือชุนไม่สนใจความขัดแย้งภายในที่จะตามมา การเข้าสังคมกับคนเหล่านี้ทำให้เฟิงชิงเฉินรู้สึกปวดหัวสิ่งเดียวที่เขาสนใจก็คือการหาตัวคนบงการให้ป้านั้นมาด่าว่าเฟิงชิงเฉินที่ประตูเมือง และสิ่งที่ทำให้คาดไม่ถึงก็คือคนผู้นั้นคือองค์หญิงอูอันแห่งจวนเจิ้นกัวกงแน่นอนว่าตอนนี้นางไม่ได้ถูกเรียกว่าองค์หญิงอูอันในตอนนี้นางเป็นเพียงคุณหนูสิบแห่งจวนเจิ้นกัวกงชื่อว่าหลงชิงชิว ด้วยเหตุนี้ทุกคนสามารถเข้าใจได้ว่าหลงชิงชิวที่เสื่อมเสียชื่อเสียงเพราะคำพูดจากเฟิงชิงเฉินแล้วยังส่งผลกระทบต่อคุณหนูคนอื่นของจวนเจิ้นกัวกงจึงบงการให้มีคนออกมาด่าว่าเฟิงชิงเฉินและทำลาย ชื่อเสียงของเฟิงชิงเฉิน การกระทำแขนี้ของหลงชิงชิวเป็นการกระทำประเภทที่ถ้าข้าต้องมีช่วงเวลาที่ยากลำบากข้าไม่ได้แต่งงานเจ้าก็อย่าหวังว่าจะได้ช่วงเวลาที่สุขสบายอย่าคิดว่าจะได้แต่งงานแต่ไม่ได้คิดว่านางและ เฟิงชิงเฉินนั้นแตกต่างกันเพราะนางมีชีวิตอยู่ด้วยการพึ่งพาครอบครัวและชื่อเสียงในขณะที่เฟิงชิงเฉินมีชีวิตอยู่ได้ด้วยการพึ่งพาตนเอง เมื่อรู้ว่าคนที่บงการอยู่เบื้องหลังคือหลงชิงชิวเฟิงชิงเฉินก็รู้สึกสบายใจขึ้นมาแค่หลงชิงชิวคนเดียวยังไม่เท่าไหร่ที่เธอกลัวที่สุดคือคนอย่างฮองเฮาหรือองค์หญิงแบบนั้น หากคนพวกนี้ลงมือแน่นอนว่าตามมาด้วยการสังหารแต่ในช่วงเวลานี้ฮองเฮากับองค์หญิงอันผิงก็อยู่อย่างสงบสุขมาก โดยพื้นฐานแล้วที่ทั้งสองคนไม่สร้างปัญหาให้กับเฟิงชิงเฉินทำให้เธอสับสนเล็ก น้อยแต่ในเมื่อไม่ได้สร้างปัญหาให้เธอ เธอเองก็ไม่สามารถทำอะไรได้ทำได้เพียงเตรียมตัวรับมืออย่างระมัดระวัง ในขณะที่เฟิงชิงเฉินพักรักษาร่างกายอยู่ก็มีเรื่องใหญ่เกิดขึ้นนั่นก็คือฮูหยินจิ้นหยางโหเชิญชวนฮูหยินคนอื่นๆที่มีชื่อเสียงไปรับชมการแสดงแต่กลับมีคนพบว่าจิ้นหยางโหกับคุณหนูเจียงอยู่ลูกพี่ลูก น้องผู้หญิงของเขาลักลอบเป็นชู้กันฮูหยินจิ้นหยางโหโกรธจนสลบไป